สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็จะขอ อ่าน พระคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับภาคพันธสัญญาใหม่ ในบทของ บท แมทธิวบทที่8นะครับ จะอ่านช่วงสั้นๆคือข้อ1ถึงข้อ17นะครับ เพื่อแบ่งปันพี่น้องที่ไม่มีเวลาอ่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่ไม่สามารถอ่านหนังสือออกได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ มัทธิวบทที่8มัทธิวบทที่8ข้อ1เมื่อพระองค์เสด็จลงมาจากภูเขา คนเป็นอันมากติดตามพระองค์มา ชายคนหนึ่งเป็นโรคเรื้อน คุกเข่า กราบทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ ให้หาย ได้ถ้าพระองค์เต็มใจ ข้อ3พระเยซูทรงยืดพระหัตถ์ แตะต้องชายผู้นั้นและตรัสว่า เราเต็มใจจะรักษา จงหายโรคเถิด ทันใดนั้นเขาก็หายจากโรคเรื้อน ข้อ4พระเยซูตรัสกับเขาว่า จงระวังอย่าบอกผู้ใดเลย แต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิต และถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสสั่ง ไว้เพื่อเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าท่านหายโรคแล้ว ข้อ5เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าเมือง คาเปอรนา อุม มีนายร้อยคนหนึ่งมาทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ข้อ6เขากล่าวว่า พระองค์เจ้าข้าคนรับใช้ของข้าพระองค์นอนป่วยเป็นอัมพาตอยู่ที่บ้าน ทั้งคนทรมานยิ่งนัก ทุกทนทรมานยิ่งนัก ข้อ7พระเยซูตรัสแก่นายร้อยว่า เราจะไปรักษาเขา ข้อ8เขาทูลว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควรที่จะให้พระองค์เสด็จมาใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เพียงแต่พระองค์ตรัสสั่งเท่านั้น คนรับใช้ของข้าพระองค์ก็จะหายป่วย ข้อ 9 เพราะข้าพระองค์เอง มีทั้งผู้บังคับบัญชาและมีทหารใต้บังคับบัญชา ข้าพระองค์สั่งคนนี้ว่าไปเขาก็ไป สั่งคนนั้นว่ามาเขาก็มา ข้าพระองค์สั่งคนรับใช้ว่าจงทำสิ่งนี้เขาก็ทำ ข้อ 10 เมื่อพระเยซูทรงได้ยินเช่นนั้น ก็ทรงประหลาดพระทัย และตรัสกับบรรดาผู้ติดตามของพระองค์ว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่าเราไม่เคยพบใครสักคนในอิสราเอล ที่มีความเชื่อยิ่งใหญ่เพียงนี้ ข้อ 11 เราบอกท่านว่า คนเป็นอันมากจากตะวันออกและตะวันตก จะมาเข้าประจำที่ของตนในงานเลี้ยง ร่วมกับอับราฮัม อิสอัค และ ยาโคบในอาณาจักรสวรรค์ ข้อ 12 แต่พลเมืองของอาณาจักรนั้นจะถูก โยนออกมาสู่ความมืดมิด ภายนอก ที่ซึ่งจะมีการร่ำไห้และการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ข้อ 13 พระเยซูตรัสกับนายร้อยนั้นว่า จงไปเถิด จะเป็นไปตามที่ท่านเชื่อ และคนใช้ของเขาก็หายโรค ใน1 ชั่วโมงนั้นเอง ข้อ 14 เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในบ้านของเปโตร ก็ทรงเห็นแม่ยายของเปโตร นอนเป็นไข้อยู่บนเตียง ข้อ 15 พระองค์ทรงจับมือของนาง อาการไข้ก็พลันหายไป นางจงลุกขึ้น ปรนนิบัติรับใช้พระองค์ ข้อ 16 พอตกเย็นทุกคน คนถูกผีสิง หลายคน ถูกนำมาหาพระองค์ และพระองค์ทรงขับผีเหล่านั้น ออกด้วยคำตรัส และทรงรักษาคนเจ็บป่วยทั้งปวง ข้อ 17 การนี้ เป็นจริงตามที่ได้กล่าว ไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ว่า พระองค์ทรงรับความ อ่อนแอทั้งหลายของเรา และแบกรับโรคต่างๆของเราไว้ ครับพี่น้องก็ขอจบ เพียงบทที่ 17 ก่อนนะครับ ข้อที่ 17 ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยฟังคลิปต่อไป ในบทที่ 8 ข้อ 18 นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ติดตามข้อ 18 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ